สอนวาดซงโกคูหรือโงกุนจาก ดราก้อนบอล by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ วาดวงรี ขีดเส้นกึ่งกลางใบหน้า วาดในส่วนคางลงมาค่ะ ขีดเส้นคิ้ว ตา จมูก และปาก จากนั้นร่างใบหู หูจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เมื่อเทียบสัดส่วนกับใบหน้า จะอย่างนี้ค่ะ จากนั้นวาดคิ้ว คิ้วจะเป็นคิ้วที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ จากนั้นจะเป็นดวงตาค่ะ คิ้วอีกข้างหนึ่ง เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ดวงตา แบบนี้ค่ะ จมูก และปาก โอเค ร่างทรงผมนะคะ ผมจะเป็น อ่า แหลมๆลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาเน้นส่วนคาง เพื่อที่จะวาดลำคอนะคะ คอจะค่อนข้างดูใหญ่ๆหน่อย หูเราปรับให้เท่ากันนิดนึงนะคะ จากนั้นมาวาดทรงผมกันค่ะ ทรงผมจะชี้ๆแหลมๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ จากผม อ่า จากนั้นผมอีกข้างหนึ่ง ก็จะเป็นหนามแหลมเช่นกันค่ะ แบบนี้เนาะ อ่า จากนั้นก็จะเป็น อ่า เส้นกล้ามเนื้อ กระดูกไหปลาร้านะคะ แล้วก็ อ่า เป็นเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อ มาแบบนี้ และจะมีวงกลมตรงนี้หน่อยๆหนึ่ง มีอักษรญี่ปุ่น แล้วก็แขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อทั้งสองข้าง ตรงนี้จะเป็นมือนะคะที่กำมือไว้ กำหมัดไว้นะคะ ขออภัยลืมปรับกล้องขึ้นไปนะคะ โอเค ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นมาตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้นะคะ วาดส่วนคิ้วก่อน วาดดวงตา เนี่ยค่ะ ตาจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นวาดจมูกค่ะ และปาก จากนั้นมาวาดทรงผม ส่วนที่เป็นหนามแหลมตรงหน้าม้าก่อน เพื่อที่จะวาดใบหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ กรอบหน้าชัดแบบนี้ค่ะ จากนั้นใบหู นี่ค่ะ จะเริ่มเห็นหน้าชัดเจน จากนั้นมาวาดส่วนคอลงมาค่ะ คอจะใหญ่ๆหน่อย ขีดเส้นเสื้อลงมาตรงนี้แล้วก็เสื้อทับใน เงาใต้คางนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกระดูกไหปลาร้า วาดเสื้อค่ะ มาแบบนี้ ผมดำตรงเสื้อด้านในนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นมาวาดทรงผมก่อน ตามที่เราเคยร่างไว้นะคะ ใครที่มองไม่เห็นเส้นล่างตัวเองก็ในส่วนที่ตอนที่ลบเส้นล่างนะคะ ไม่ต้องลบออกให้หมดก็ได้นะคะ แต่ว่าครูพี่เพื่อนจะลบออกค่อนข้างเกลี้ยงหน่อยค่ะ เพราะว่าจะง่ายต่อการที่จะถมดำ จากนั้นมาวาดมือที่กำหมัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ปอกแขน โอเค รอยยับของเสื้อ กลมๆ โลโก้ที่ติดอยู่ที่ที่เสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีความยับหน่อยๆ เสื้ออีกข้างหนึ่ง และแขน โอเค ตรงนี้จะมีอักษรญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้ค่ะ แขนอีกข้างหนึ่ง ถมดำตรงแขนเสื้อนิดนึงค่ะ จากนั้นเรามาถมดำในส่วนของผมนะคะ ในส่วนนี้ใครจะใช้สีดำก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเปลืองหมึก เนี่ยค่ะ ต้องถมดำทั้งหมดนะคะ จะค่อนข้างใช้เวลาและความประณีตหน่อยๆ ถ้าใครรู้สึกว่าครูพี่เพื่อนวาดเร็วไปก็กดที่รูปเฟืองที่ตรงมุมขวาล่างของคลิปนะคะ ปรับสปีดลดลงนะคะ เหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า แล้วแต่ความสะดวกนะคะ เพื่อที่จะได้วาดช้าลง เนี่ยค่ะ ถมดำให้เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าโกคูของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ